สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปในช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ที่ฉวีวรรณมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าซื้อสินค้ามาในราคา 12,392 บาทนะคะ สิมีกำไรจักบาทเนาะค่ะ กะมีสินค้าทั้งหมด หน้าแรกนี่คือได้เล่าไปในคลิปที่แล้วแล้วเนาะค่ะ หน้าที่ 2 ที่ 3 กะหลายรายการอยู่เนาะค่ะ ฉวีวรรณก็เลยเอามาใส่คอมแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ฉวีวรรณก็อยากฮู้คือกันเนาะค่ะ ว่าสิมีกำไรเท่าใด ก็ลุ้นคือกันค่ะ เพราะว่าที่เคยบอกไว้ว่ามีกำไรประมาณ 10 ถึง 20% จริงๆ แล้วมันสิมีเท่าใด แล้วก็ได้กำไรจักบาทจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ หน้าแรกก็คือได้เล่าไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพื่อให้เบิ่งง่ายๆ เนาะค่ะ ฉวีวรรณก็เอามาลงไว้ในคอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน้าที่ 1 ก็คือช่วงถึงรายการที่ 16 นี่ค่ะ ก็คือได้เล่าไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ก็เริ่มหน้าที่ 2 เลยเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็สิเล่าไวๆ เด้อค่ะ เพราะว่ามันหลายรายการ ย้านเสียเวลาเนาะค่ะ วุ้นเส้นสายฝนนี่ค่ะ รายการที่ 17 เนาะค่ะ ขายห่อละ 12 บาท มีกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เบิ่งที่ตัวหนังสือสีแดงนี่เนาะค่ะ 33.33 เนาะค่ะ เดี๋ยวราคาที่คิดเป็นเงินแล้ว เดี๋ยวฉวีวรรณสิรวมให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ โจ๊กคัพนี่ค่ะ ขายกล่องละ 19 บาท กำไรต่อกล่อง 2.33 14% ค่ะ แล้วก็กะทิชาวเกาะ 250 มล. เนาะค่ะ ขายกล่องละ 25 บาท กำไร 15.38% เนาะค่ะ แล้วก็อร่อยดีก็ราคาเดียวกัน แต่ว่าทุนมาแพงกว่าค่ะ ทุนต่อชิ้น 22.5 เนาะค่ะ ขาย 25 มีกำไร 11.11% ค่ะ แล้วก็คอฟฟี่เมทห่อ สองห่อนี่ค่ะ ได้กำไร 15.29% เนาะค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูเนาะค่ะ อันนี้กำไร 20% อยู่ค่ะ ซอสหอยขวดใหญ่ขายในราคาทุนมา 46 ขาย 53 กำไรขวดละ 7 บาท ได้กำไร 15% อยู่ค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ผงชูรส 28 บาท ทุนมา 25.5 เนาะค่ะ ขาย 28 ก็กำไร 9.8% เนาะค่ะ แล้วก็รสดี 27 บาท ทุนมา 24 ขาย 27 กำไร 12.50% เนาะค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย เป็นราคาบังคับเนาะค่ะ สามรายการนี่ 15 บาท ทุนมา 13 บาท 50 ขาย 15 ก็สิมีกำไร 11.11% ค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องซีเล็คเนาะค่ะ ทุนมา 16 ขาย 18 มีกำไร 12.5 แล้วก็ปลากระป๋องแม่ครัวเนาะค่ะ ทุนมา 19 ขาย 22 ปัจจุบันเนาะค่ะ อันนี้ฉวีวรรณก็เพิ่งปรับราคาขึ้นคือกันค่ะ ได้กำไร 15.79% นะคะ รายการต่อไปเนาะค่ะ ปลากระป๋องซีเล็ค ปลากระป๋องแม่ครัว รายการที่ 29 นี่เนาะค่ะ น้ำจิ้มเนื้อวัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทุนมา 20 ขาย 24 ตัวนี้ได้กำไร 20% อยู่เนาะค่ะ อันนี้คือเป็นราคาอยู่ขวดเลยค่ะ ฉวีวรรณก็ขายตามราคาขวด รายการที่ 30 เนาะค่ะ เนสกาแฟ 3 in 1 เนาะค่ะ 60 ซอง 60 ซองต่อห่อเนาะค่ะ ซื้อมาสองห่อ ห่อละ 180 ถ้าขายยกห่อก็ขาย 200 เนาะค่ะ ก็สิมีกำไรอยู่ 11.11% แต่ว่าถ้าขายแบบแบ่งซองนะคะ มันสิได้กำไรหลายกว่านี้เนาะค่ะ อันนี้ฉวีวรรณคิดแบบเป็นแพ็คให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เฮลซ์บลูบอย ทุนมาขวดละ 50 ขายขวดละ 55 ตัวนี้ก็ได้กำไร 10% เนาะค่ะ แล้วก็มาม่าเกาหลีทุนมาห่อละ 9 บาท ขายห่อละ 10 บาท มีกำไร 11% ค่ะ ที่สังเกตว่าที่เฮ็ดสีเขียวๆไว้นี่ค่ะ กำไรสิบ่หลายค่ะ แต่ก็สิเป็นสินค้าที่ขายดีขายได้อยู่ทุกมื้อเนาะค่ะ บางอย่างก็บ่อยากปรับราคาขึ้นค่ะ แล้วก็เบียร์ลีโอค่ะ ปัจจุบันต้นทุนมาก็คือ 50.83 เนาะค่ะ ร้านฉวีวรรณขาย 55 บาท ก็ได้กำไร 8.20% เนื่องจากเบียร์ฉวีวรรณสิปรับราคาขึ้นหลายกว่านี้บ่ได้ เพราะว่าอยู่ใกล้ร้านส่งเนาะค่ะ ค่ะ นึกถึงคำเว้าว่าต้องสู้ราคานะคะ ฉวีวรรณก็เลยยังบ่ทันปรับราคาขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็สปาย ทุนมา 25 ขาย 30 ตัวนี้ก็ได้ 20% อยู่เนาะค่ะ แล้วก็น้ำตาลสดทุนมา 8.33 ขาย 10 บาท ก็ได้ 20% คือกันค่ะ โซดาทุนมาขวดละ 7.29 ขาย 9 บาท ก็ยังได้ 23.43% อยู่ค่ะ เบียร์ช้างกระป๋องเนาะค่ะ อันนี้ซื้อมาเคิ่งถาดเนาะค่ะ สิได้ราคา 30.5 ขาย 33 ก็ได้กำไรแค่ 8.2% นะคะ บ่ต่างกับขวดปานใดนะคะ กะเหตุผลเดียวกันค่ะ แล้วก็ลีโอกระป๋องเนาะค่ะ 33.83 ขาย 34 กำไร 10.27% อยู่ค่ะตัวนี้ แล้วก็เม็ดทานตะวัน ก็เป็นกลุ่มขนม ราคาส่งก็มาแพ็คละ 50 เนาะค่ะ ก็ขาย 5 บาท ก็ได้ 20% อยู่ค่ะ แล้วก็มาม่า กลุ่มมาม่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาเบิ่งเนาะค่ะ กลุ่มมาม่านี่ค่ะ ที่เป็นมาม่า มีทั้งหมดสี่ลังเนาะค่ะ ราคาส่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ราคาส่งก็คือลังละ 150 บาท ทุนของมาม่าก็สิมาอยู่ประมาณ 5 บาท เฮาขาย 6 บาท ก็คือห่อหนึ่งสิมีกำไรอยู่แค่บาท 1 บาทนะคะ ก็คือ 20% นะคะ นี่ค่ะ มาม่าเนาะค่ะ แล้วก็เปา 2,700 กรัม ซื้อมาสองถุง ราคา 125 บาทต่อถุง ขาย 150 ก็กำไร 20% เนาะค่ะ แล้วก็คอมฟอร์ต 20 เนาะค่ะ กำไร ขายถุงละ 20 ก็กำไร 20% แล้วก็ถาดโฟม อันนี้มา ทุน 35 เนาะค่ะ แล้วก็ขาย 45 ตัวนี้ได้กำไร 28.57 อยู่ค่ะ แบบยกแพ็คเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้า รายการสุดท้ายละค่ะ ทั้งหมดมีทั้งหมด 45 รายการเนาะค่ะ แล้วก็รวมเป็นราคาส่งทั้งหมดที่ซื้อมานี่ค่ะ ก็เป็นเงิน 12,392 บาทเนาะค่ะ ลุ้นๆค่ะ จากที่ซื้อมา ถ้าคิดเป็นกำไรเฉลี่ยของทั้งหมดนะคะ สิอยู่ที่ 16.92 ค่ะทุกคน 16.92 เนื่องจากว่าสิมีสินค้าขายดีบางรายการที่ฉวีวรรณบ่ได้ปรับราคาขึ้นเนาะค่ะ อย่างเช่นนี่ค่ะ บุหรี่เนาะค่ะ 7.94% แล้วก็รายการนี้สิเป็นน้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง แล้วก็เนสกาแฟนี่ค่ะ 10 9 10% 9% กว่า 10% แล้วก็อีกตัวนี้ผงชูรส 28 นี่ค่ะ บังคับราคาขาย แต่ว่าได้ทุนมาค่อนข้างสูงอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยแบบนี้ค่ะ เป็นกลุ่มรายการสินค้าขายดีนะคะ ที่ฉวีวรรณบ่ทันคิดสิปรับราคาเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย มาม่าเกาหลี ลีโอขวดนี่ค่ะ แล้วก็เบียร์ช้างกระป๋องนี่ค่ะ แล้วก็เบียร์ลีโอกระป๋อง รายการนี้เนาะค่ะ ก็ยังกำไรที่คิดไว้อะค่ะ บ่ได้หลายเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้กำไรเฉลี่ยของรายการทั้งหมดนี่ค่ะ อยู่ที่ 16.92% นะคะ 16.92 ถ้าคิดเป็นเงินแบบเฉลี่ย คิดเป็นเงินจากทุนนี่ค่ะ บวก 16.92 เท่ากับบิลนี่สิมีกำไร 2,097 บาทนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ กำไรของบิลนี่ค่ะ แต่ว่าความเป็นจริงค่ะ หลังจากที่เราคิดราคาแบบมาทุกรายการเนาะค่ะ ขายเท่านี้คูณจำนวนที่เราซื้อมาเนาะค่ะ เป็นเงินขายได้เท่าใด แล้วก็แต่ละรายการเนาะค่ะ เอาไปลบกับต้นทุนราคาส่งที่เราซื้อมานี่ค่ะ ก็คือกำไรนี่ค่ะ อยู่ในช่องนี้เนาะค่ะ ช่องสุดท้ายนี่ค่ะ กำไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ค่ะ จำนวนเท่านี้บาทเนาะค่ะ รวมแล้วก็คือกำไร 1,782 บาทนะคะ คือขายได้ทั้งหมดเท่านี้ มีกำไร 1,782 บาทเนาะค่ะ เท่ากับมีกำไรเฉลี่ยจากยอดที่เราขายจริงนี่ค่ะ แค่ 12.57% เนาะค่ะ แต่ว่าในแต่ละรอบเนาะค่ะ สินค้าเราสิบ่คือกันค่ะ รอบหน้าที่บ่มี มีเบียร์ มีสินค้าที่เป็นผงชูรสที่ได้กำไรน้อยๆค่ะ ฉวีวรรณก็คิดว่ามันน่าสิได้กำไรหลายกว่า 12.57% นะคะ อันนี้ก็มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ กรณีนี้ฉวีวรรณคิดว่ามันเหมาะสำหรับร้านแบบร้านน้อยๆ แบบร้านฉวีวรรณที่ยังบ่ทันเข้า VAT เนาะค่ะ ถ้าแบบเราต้องเข้าแบบ VAT มีภาษี 7% มันก็อาจสิใช้วิธีนี้บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเราบวกกำไรน้อย มันก็สิ อยู่บ่ได้จั่งซี้เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็มีหลายคนเนาะค่ะ ถามเข้ามาว่าร้านน้อยๆแบบนี้ รายได้เท่าใด สิอยู่ได้บ่จั่งซี้เนาะค่ะ ฉวีวรรณก็คิดว่า สมมุติเนาะค่ะ ว่าถ้ามีกำไรแค่ 12% อีหลี แบบเฮาร้านน้อยๆ เฮาอาจสิแบบซื้อของมาก็ราคาทุนประมาณนี้ บวกกำไรก็หลายกว่านี้บ่ได้ เดี๋ยวเฮาขายบ่ได้ เพราะว่าการแข่งขันมันสูงจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็มาคิดเบิ่งว่าถ้าเฮาขายได้ประมาณเดือนละ 100,000 เนาะค่ะ 100,000 นี่ตกมื้อหนึ่งก็ประมาณ 3,333 บาทเนาะค่ะ ก็คือ 30 มื้อก็คือ 100,000 บาท ถ้าเฮามีกำไร 12% น่ะค่ะ ก็หมายความว่าเฮามีกำไรต่อเดือน 12,000 บาท เพื่อนๆก็คิดเบิ่งเนาะค่ะว่าถ้าเฮามีกำไร 12,000 บาท เฮาสิอยู่ได้บ่ มันขึ้นอยู่กับภาระค่าใช้จ่ายของเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ากำไรมัน เฮาบวกกำไรหลายกว่า 12% น่ะค่ะ กรณีร้านฉวีวรรณก็คิดว่ามันน่าสิหลายกว่า 12% เพราะว่าฉวีวรรณมีสินค้าอย่างอื่นที่เป็นพวกอาหารแช่แข็ง ฉวีวรรณก็บวกประมาณ 20% แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้าแบบนี้ค่ะ มันสิหลายกว่า 20% อยู่เนาะค่ะ เฉลี่ยแล้วฉวีวรรณคิดว่าอยู่ร้านฉวีวรรณอาจสิอยู่ที่ประมาณ 15% ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเฮาขายได้ 100,000 ก็สิมีกำไร 15,000 บาทประมาณนี้เนาะค่ะ กะฉวีวรรณก็มาเล่าสู่ฟังประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ บิลที่ฉวีวรรณได้มาแบบนี้เนาะค่ะ มันบ่สามารถสิเอาไปลดหย่อนคำนวณเป็นภาษีซื้อได้ ฉวีวรรณปัจจุบันก็จ่ายภาษีรายได้แบบเหมานะคะ
ค่ะ ก็ตามที่ได้มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ ถ้าไผคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆ ก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ